บอมมึงทำอะไร
เชื่อมเหล็กค่ะ
เหรอเหมือนมืออาชีพเนาะ
ใช่
ยากไหมการเชื่อมเหล็ก
ไม่ยากเลย
เหรอ
อืม
นี่คือผู้เชี่ยวชาญหรือเปล่า
ใช่
ใช่
เต็มปากเต็มคำ
<laughs> ทำมากี่ครั้งละ
ครั้งแรกครั้งเดียว
เอาครั้งเดียว
ใช่
ใช่ไหมจะ
ครั้งต่อไปไม่รู้
ไม่รู้ว่า
ช่างจะ
แล้วมันอยู่ไหมเนี่ย
อยู่ดิ
เหรอ
ใช่
ยากไหม
ไม่ยากค่ะ
ใช้เวลาฝึกงานนานไหม
2-3 นาทีก็เป็นละ
โอเคการเชื่อม
ขอให้มีความตั้งใจ
ถ้าคนสำหรับคนที่จะเชื่อมใหม่ๆแบบบอมเนี่ย
อย่าไปจิ้มแรง เพราะเหล็กลวดจะเชื่อมจะติดเหล็ก เราให้ใช้เหมือนไฟฟ้าสถิตให้จิ้มเบาๆ
อืม อืม
มันจะเป็นไฟฟ้าสถิตอยู่ แล้วเหล็กมันก็จะไหลออกมา
อืม อืม
ใช้ฝีมือหน่อย ในการเชื่อมเหล็กมันจะไหลออกมา นี่นะคะ โอเค
ใครเชื่อมก็ได้ใช่ไหม
ใช่แต่ต้องป้องกันตัวหน่อย ใส่แว่นตา ใส่ถุงมือให้เรียบร้อย
อืม
กันไฟนะคะ
โอ้มึงขาวปกติขาวพอใส่ปุ๊บขาวเลย
อ่ะ
แล้ว เครื่องเชื่อมมีขายตามท้องตลาดทั่วไปเนาะ
ใช่ ตามร้านข้างร้านทั่วไป 1,000 2,000
ราคาก็สตาร์ทที่ 2,200 ถึง 3,000
ใช่
เพราะเราตอนนั้นเราคิดจะจ้างคนทำหลังคาคอกงัว2 คูณ 3 เมตรใช่ปะ
ใช่
ค่าแรงเท่าไหร่นะ
4,500
ซื้อเครื่องก็ตีละ 3,000 <laughs> อันนี้พอดีงัวกระโดดออกจากคอกนะคะเพราะทำไม้ไผ่ล้อมกันเอง มันหิวกลางคืนตีหนึ่งกระโดดออกมากินหญ้าข้างนอก แล้วสักพักมันก็กระโดดเข้าคอกเหมือนเดิมค่ะ เราก็เลยต้อง
ทำเหมือนคอกไม่มีความหมาย
ใช่ทำเหมือนคอกไม่
เราก็เลยทำให้คอกมีความหมายขึ้น
ใช่
โอเคนะ
โอเคแล้วก็คือ ถ้าคนหัดออกใหม่ๆนี่อย่า save เรื่องเหล็กนะคะ ให้ซื้อ
ให้ใช้เหล็กหนา
หนาหน่อย
เพราะเหล็กบางจะทำให้ รั่วไว แต่ถ้าเรา ใช้ความพยายามหน่อยมันก็จะไม่รั่ว
ใช่
นะคะ
เพราะเราซื้อของถูกมาเราไม่รู้ว่าต้องดูหนายังไงดูบางยังไง
ใช่เพราะว่าเราเชื่อมไม่เป็นไงตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจคนเชื่อมเหมือนกัน
ใช่ก็ซื้อ
แต่พอเชื่อมเองก็เข้าใจแล้ว
อันนี้ให้สำหรับคนที่แบบจะเชื่อมเอง เราจะเลือกเหล็กไหนหาเหล็กมาตรฐานอย่าหาของถูกเอาแบบหนามาตรฐานหน่อย
ใช่
ถ้าของถูกก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
ก็ดีเหมือนกัน ช่างมาตรฐาน <laughs> เออนะคะ
เออ <laughs> เนี่ยค่ะ เราไม่มองเขาเพราะว่า คนถ่ายไม่ได้ใส่แว่นตาเห็นเนี่ยนี่ฝีมือบอมนะคะ สุดยอดไหม ครั้งแรกนะคะของผู้หญิงตัวเล็กๆบางบานบานบานหรือบานบาน บางบาง
อันเสร็จแล้วอันใหม่มา
มาอันหมายพอแล้วโอเค เดี๋ยวจะไปเนี่ยค่ะข้องงัว เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วอะไรอะจะรีวิวให้ดูนะคะตอน คอกเสร็จ อ่ะบอมทักทายหน่อยก่อนพี่ปิดวิดีโอโอเค ออกอยู่ อันนี้เหล็กเราไม่พอ เราก็เลยเอาเหล็กเหลือที่เราทำหลังคา
อีกสี่
เหล็กซี มาทำ ถ้าเหล็กหนาเหล็กซีเนี่ยมันจะหนากว่าเหล็กกลม
ใช่
แล้วการออกการอะไรมันก็
ดีกว่า
ดีกว่าเนี่ยค่ะถึงได้บอกว่าถ้าออกใหม่ๆ ออกเอง อย่าเน้นของถูก <laughs> เพราะว่ามันจะเสียมันไม่คุ้มกันนะคะแต่นี่พอดีเราใจเย็นเพราะว่างบประมาณเรามีจำกัด ก็เลยต้องค่อยๆทำ เนาะเนี่ยเสร็จละ เดี๋ยวจะเอาประกบ โอเคนะคะ ฝีมือน้องบอมถ้าใครอยากจะจ้างงานก็ติดต่อมาได้เลย จะไปหรือไม่ไปอีกเรื่องหนึ่งเอ้ยจะ อะไรนะเชื่อมได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง
รับรองไม่รับ
<laughs> เอาตัวเองยังไม่รอดเลยเนาะ
เอาตัวเองให้รอดก่อน โอเค
โอเคแค่นี้แหละ